สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Rupture เป็นหนังปี 2016 จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมนุษย์ถูกจับมาทำเป็นปีศาจถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่เลเน่แม่เลี้ยงเดี่ยวที่เพิ่งจะเลิกลากับสามีของเธอไปในขณะที่เลเน่กำลังแต่งตัวอยู่ในห้องน้ำเธอก็ได้เจอเข้ากับแมงมุมซึ่งเป็นสัตว์ที่เธอหวาดกลัวมากที่สุดเลเน่จึงกรีดร้องออกมาจนสุดเสียงทำให้อีวานลูกชายของเธอได้ยินและเข้ามาช่วยจับแมงมุมออกไปปล่อยข้างนอกต่อมาในเวลามื้อเช้าอยู่ดีๆไฟในห้องครัวก็เกิดขัดข้องอีวานเลยบอกว่าทำไมเราไม่ตามให้พ่อมาซ่อมไฟเลเน่ตอบมันไม่จำเป็นเพราะเรื่องแค่นี้แม่ทำเองก็ได้พร้อมกับหยิบคัตเตอร์ใส่กระเป๋ากางเกงเพื่อจะเอาไปปอกสายไฟซึ่งเลเน่นั้นเธอมีความหลังที่ไม่ค่อยจะดีกับสามีสักเท่าไหร่เธอจึงพยายามที่จะหลีกเลี่ยงทุกทางแต่อีวานเขามีการบ้านที่ต้องเขียนประวัติคนในครอบครัวทั้งฝั่งพ่อและแม่เลเน่เลยต้องยอมจำใจพาอีวานไปหาพ่อเพื่อให้เขาทำการบ้านที่เสร็จโดยที่ภายนอกได้มีชายลึกลับนำของบางอย่างมาติดที่ล้อรถของเธอและภายในบ้านก็มีกล้องสอดแนมที่คอยแอบดูทุกการกระทำของทั้งคู่อยู่ตลอดเวลาเลเน่ได้พาอีวานมาส่งที่บ้านของสามีและแน่นอนว่าเมื่อทั้งคู่ได้พบกันพวกเขาก็ต้องชวนทะเลาะกันแบบนี้ทุกครั้งซึ่งมันได้กลายเป็นภาพชินตาที่อีวานได้เห็นเป็นประจำจากนั้นเลเน่ก็บอกว่าวันพรุ่งนี้แม่จะรีบมารับกลับบ้านแต่เช้าพร้อมกับขับรถออกไปหาเพื่อนเพื่อจะไปฝึกกระโดดร่มแต่ระหว่างทางก็มีรถคันหนึ่งแอบสะกดรอยตามเธอมาด้วยพร้อมกับกดรีโมทที่ทำให้ยางรถของเธอแตกและจอดเสียอยู่ข้างทางเลเน่เธอเดินลงมาจากรถและตรวจสอบดูว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งก็เป็นโชคดีของเธอที่คนขับรถบรรทุกผ่านมาเจอและเข้ามาให้ความช่วยเหลือทำให้ชายลึกลับไม่สามารถเข้ามาหาเธอได้และในระหว่างที่กำลังเปลี่ยนยางก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นคนขับรถบรรทุกกลับกลายเป็นพวกเดียวกับชายลึกลับพวกมันเข้ามาจับเธอกดลงกับพื้นและช็อตไฟใส่จนเลเน่ไม่มีเรี่ยวแรงขัดขืนจากนั้นก็ใช้เทปพันหน้าของเธอและเอาไปล็อกไว้ที่หลังรถที่นั่นเลเน่ได้พบกับหญิงชราท่าทางใจดีเธอมีชื่อว่าคุณหมอนิวแมนและคุณหมอก็ได้ตรงเข้ามาใช้กรรไกรตัดขากางเกงของเธอเพื่อให้สะดวกต่อการขับถ่ายเพราะเราต้องเดินทางกันอีกหลายชั่วโมงและรถก็เริ่มเคลื่อนตัวออกไปโดยที่ไม่มีการอธิบายอะไรทั้งสิ้นเมื่อเลเน่ได้อยู่คนเดียวเธอก็พยายามเอาคัตเตอร์ออกมาจากกระเป๋ากางเกงและซ่อนเอาไว้ในรองเท้าได้สำเร็จหลายชั่วโมงต่อมาพวกมันก็ต้องแวะเติมน้ำมันคุณหมอนิวแมนเลยเข้ามาหาเลเน่พร้อมกับเอาน้ำมาให้เธอดื่มและหลังจากที่เลเน่ได้กินมันเข้าไปด้วยความกระหายคุณหมอก็บอกว่าในน้ำนี้มียานอนหลับผสมอยู่หลับให้สบายนะเดี๋ยวก็ถึงที่หมายแล้วคำถามมากมายจึงผุดเข้ามาในหัวว่าทำไมคนพวกนี้ถึงต้องลักพาตัวเธอมาด้วยแต่ยังไม่ทันที่จะได้คำตอบเธอก็หมดสติไปเพราะฤทธิ์ของยา ในเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาก็มาถึงที่หมาย เลเน่ได้ถูกย้ายตัวไปนอนบนเตียงผู้ป่วย และลากเธอเข้าไปในตึกที่ดูเหมือนกับโรงพยาบาลร้าง จากนั้นพวกมันก็ทิ้งเธอเอาไว้ในห้องและเดินออกไปข้างนอก ที่นั่นเรเน่ได้พบกับชายคนหนึ่งที่อยู่ในสภาพเช่นเดียวกับเธอ เขาพูดว่า G1012X จำเอาไว้ให้ดี เรเน่ที่ได้ยินแบบนั้นก็พยายามจะถามว่ามันคืออะไร แต่ชายคนนั้นก็ไม่ยอมตอบและรอจนมีคนเดินเข้ามาลากเตียงของเขาออกไป ไม่นานนักก็ถึงคิวของเรเน่ที่ถูกพาตัวเข้าไปในห้องผ่าตัด และชายผิวดำก็เดินเข้ามาตัดเทปจากหน้าของเธอออก พร้อมกับกล่าวชมว่าผิวของเรเน่มันช่างสวยงามมากๆ จากนั้นเขาก็เอากางเกงตัวใหม่มาสวมให้ และเดินออกไปจากห้อง เรเน่เลยได้โอกาสเขย่าขาจนคัตเตอร์หลุดออกมาจากรองเท้าและพกติดตัวเอาไว้ และเสียงจากการเขย่าก็ทำให้คนที่อยู่ห้องข้างๆได้ยิน และตะโกนมาถามว่าคุณยังโอเคอยู่ใช่ไหม ผมมีชื่อว่าเบรกและถูกจับมาเช่นเดียวกัน เรเน่เลยถามเขาว่าคุณอยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้ว เบรกตอบผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมเหลือการทดลองอีกแค่ครั้งเดียว พวกมันก็จะปล่อยผมไป เรเน่เลยถามอีกว่าและ G1012X คืออะไร ซึ่งเบรกก็ไม่รู้เช่นเดียวกัน และไม่นานนัก การทดลองของเบรกก็เริ่มขึ้น เขากรีดร้องออกมาจนสุดเสียง และเงียบไปในที่สุด สิ่งที่เกิดขึ้นได้ทิ้งความสงสัยเอาไว้ให้กับเรเน่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ ต่อมาทีมทดลองก็เดินเข้ามาในห้อง โดยที่มีชายหัวล้านเป็นหัวหน้า และพยาบาลสาวไดแอน เรเน่จึงถามทั้งคู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเบรก ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือ ชายที่มีชื่อว่าเบรกไม่มีตัวตนอยู่จริง ทำไมคุณถึงยอมเชื่ออะไรง่ายๆ และบางทีเขาอาจจะเป็นทีมงานของผมที่เอามาปั่นหัวคุณเล่นก็ได้ จากนั้นทั้งชายหัวล้านและพยาบาลสาวก็สวมแว่นตาประหลาดและเริ่มการตรวจร่างกายเบื้องต้นพร้อมกับซักประวัติของเธอไปด้วยพลางๆ เรเน่ที่กลัวว่าลูกชายของเธออาจจะได้รับอันตรายไปด้วย เธอจึงบอกข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง แต่ชายหัวล้านนั้นเขามีประวัติของเธออยู่แล้ว และเขาก็ถามเพื่อทดสอบการตอบสนองของเธอเท่านั้น เรเน่เลยคิดว่าคนพวกนี้อาจจะเป็นหน่วยกักกันโรคของรัฐบาลที่จับเธอมาทดลองเชื้อไวรัส แต่มันก็ผิดทั้งหมด ไดแอนจับเตียงเรเน่ตั้งขึ้น และเริ่มการวัดค่าสายตา ซึ่งตัวหนังสือพวกนั้นก็เล็กจนแทบจะมองอะไรไม่เห็น จากนั้นชายหัวล้านก็เข้ามาซักประวัติเธอต่อ จนได้ข้อมูลว่าเรเน่เธอเพิ่งจะหย่าขาดกับสามี และเป็นโรคโลหิตจางที่สำคัญเธอกลัวแมงมุมเป็นอย่างมาก และเมื่อได้ข้อมูลที่ต้องการไดแอนก็นำตัวอย่างเลือดของเรเน่ไป ส่วนชายหัวล้านเขาก็ตรงเข้ามาเลยใช้แก้มของเขาสัมผัสไปที่แก้มของเรเน่พร้อมกับพูดเบาๆออกมาว่าเดี๋ยวเธอจะได้รู้สึกถึงมันแน่ และเมื่อทีมนักทดลองออกไปข้างนอก เรเน่ก็ได้โอกาสใช้คัตเตอร์ที่ซ่อนอยู่ ค่อยๆตัดสายรัดข้อมือออก แต่เธอก็พลาดทำมันตกลงไปที่พื้น และทันใดนั้นเอง คุณหมอแลกเลนก็เดินเข้ามาในห้องด้วยท่าทีที่แตกตื่น เพราะว่าผลเลือดของเรเน่นั้นมีความพิเศษบางอย่าง เขาเลยใช้แก้มสัมผัสไปที่แก้มของเธอ เช่นเดียวกับที่ชายหัวล้านทำ จากนั้นคุณหมอก็หยิบเข็มฉีดยาอันใหญ่ขึ้นมา เรเน่เลยถามว่านี่มันใช่ G1012X หรือเปล่า ทำให้คุณหมอมีท่าทีประหลาดใจเล็กน้อย และตอบกลับมาว่ามันคือสารละลายที่ช่วยเร่งปฏิกิริยา พร้อมกับฉีดมันใส่เข้าไปในตัวของเธอ เมื่อยาเริ่มออกฤทธิ์เรเน่ก็รู้สึกเหมือนกับว่ากำลังจะตาย เธอเลยขอร้องว่าได้โปรดให้เธอได้เห็นหน้าลูกอีกสักครั้ง แต่ก็ไม่มีใครสนใจและปล่อยให้เธอหมดสติไป ในระหว่างที่เธอยังไม่รู้สึกตัว พวกมันก็สลับกันเอาแก้มมาสัมผัส และตรวจดูอวัยวะต่างๆ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปถึงขั้นไหน และเมื่อเรเน่ฟื้นขึ้น พวกมันก็เริ่มการทดลองขั้นต่อไปในทันที ท่อใสขนาดใหญ่ได้ถูกส่งลงมาครอบแขนของเธอ จากนั้นแมงมุมสัตว์ที่เธอหวาดกลัวมากที่สุดก็ถูกส่งเข้ามา มันไต่ไปตามแขนของเรเน่ทำให้เธอกรีดร้องออกมาจนสุดเสียง โดยที่ชายหัวล้านบอกแค่เพียงว่าทำใจให้สบายและปลดปล่อยมันออกมา แต่เรเน่ก็ยังไม่สามารถทำในสิ่งที่พวกมันต้องการได้ พยาบาลเลยดูดแมงมุมกลับเข้าไปในท่อและพากันออกไปข้างนอก เรเน่เลยพยายามจะดึงมือออกมาจากสายรัด ซึ่งในครั้งนี้เธอก็ทำมันได้สำเร็จและได้เป็นอิสระในที่สุด เธอมองไปรอบๆเพื่อจะหาทางหนีและตัดสินใจเข้าไปทางช่องระบายอากาศ ระหว่างที่กำลังหาทางอยู่นั้น เรเน่ก็คลานผ่านห้องข้างๆ และได้เจอการทดลองหญิงสาวคนหนึ่งที่ทำให้เธอตกลงมาด้วยความเร็ว เพราะเธอเป็นคนกลัวความสูง และอีกห้องชายคนหนึ่งก็กำลังถูกบังคับให้ดูรูปพ่อของตัวเอง ซึ่งเขานั้นเคยถูกพ่อทำร้ายในวัยเด็ก เลยทำให้เขาเป็นโรคหวาดกลัวพ่อ เรเน่ได้คลานต่อไปเรื่อยๆ จนมาเจอกับชายผิวดำที่ถูกแช่ในอ่างอาบน้ำเพื่อเร่งปฏิกิริยา และเมื่อมาจนสุดทางก็เจอเข้ากับห้องน้ำที่อยู่ห่างจากลานจอดรถอีกไม่ไกลทว่าก็ดันมีพนักงานเดินเข้ามาพอดี เรเน่จึงจำเป็นต้องหาที่ซ่อน เธอแอบฟังพวกมันคุยกันว่าวันนี้มีคนถูกส่งเข้ามาอีกเกือบ 50 คน แต่ก็ยังไม่มีใครที่สามารถใช้งานได้และเมื่อพวกมันเดินออกไป เรเน่ก็กลับเข้ามาในท่อ และลองใช้อีกเส้นทางจนได้เจอเข้ากับบันไดที่พาเธอไปยังดาดฟ้า แต่ที่ทางออกมันก็ถูกติดด้วยกรงเหล็กที่แข็งแรง จนเธอไม่สามารถพังมันออกมาได้ เรเน่เลยตัดสินใจคลานลงมาที่ห้องของเบรก คนที่พูดกับเธอในตอนแรก และชวนให้เขาหาทางหนีไปด้วยกัน แต่เบรกก็ปฏิเสธเพราะเขากำลังจะได้กลับบ้านถ้าหากการทดลองนี้สำเร็จจากนั้นก็มีงูเลื้อยขึ้นมาซึ่งเป็นสิ่งที่เบรกกลัวมากที่สุดตามมาด้วยทีมนักทดลองที่เดินเข้ามาในห้องโชคดีที่เรเน่ได้ยินเสียงพอดีเธอเลยเข้ามาแอบที่ใต้เตียงได้ทันคุณหมอแลกเลนพูดกับเบรกว่าความกลัวของคุณเกือบจะกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงได้แล้วเดี๋ยวเราจะส่งคุณกลับบ้านให้ไปใช้ชีวิตตามปกติหลังจากพูดจบพวกมันก็เดินออกไปจากห้องเรเน่จึงใช้จังหวะนี้สามารถจับประตูได้ทันและเธอก็สามารถหนีออกมาข้างนอกได้เธอเดินเข้าไปในลิฟต์และกดลงไปชั้นล่างสุดแต่ปุ่มเลือกชั้นก็ไม่สามารถใช้การได้เธอเลยเดินออกมาข้างนอกจนได้พบกับห้องควบคุมที่เอาไว้สะกดรอยตามเหยื่อพวกมันกำลังวิเคราะห์ร่างของเบรกที่ถูกนำมาฉีดยาให้เสียชีวิตเพราะเขายังไม่ใช่สิ่งที่พวกมันต้องการจากนั้นพวกมันก็บอกกันว่าเราควรจะกลับไปหาเรเน่เพื่อทำการกระตุ้นเธออีกครั้งทำให้เรเน่ที่แอบฟังอยู่รีบปีนกลับเข้าไปในช่องลมและลงมาที่ห้องของเธอพร้อมกับใส่สายรัดข้อมือและทุกอย่างได้ทันก่อนที่พวกมันจะมาถึงคุณหมอแลกเลนได้ตรวจเช็คอาการเบื้องต้นและบอกให้ไดแอนฉีดสารอีกชนิดให้กับเธอหลังจากสั่งการเสร็จเขาก็ออกไปดูคนไข้รายอื่นต่อไดแอนจึงเดินตรงเข้ามาพร้อมกับพูดให้เรเน่ยอมให้ความร่วมมือชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นทั้งเรื่องลูกและหน้าที่การงานเรเน่จึงใช้โอกาสที่ไดแอนกำลังพูดแอบหยิบเข็มฉีดยาเอามาซ่อนไว้ข้างตัวไดแอนได้ถอดคอนแทคเลนส์ที่ปิดบังดวงตาประหลาดของเธอออกมาและใบหน้าของเธอก็เริ่มที่จะบูดเบี้ยวเรเน่ที่เห็นท่าไม่ดีเธอจึงใช้เข็มฉีดใส่ที่คอของไดแอนและใช้กำไลข้อมือของเธอในการปลดล็อกประตูจากนั้นเธอก็เข็นไดแอนเข้าไปในลิฟต์ที่ต้องใช้กำไลในการใช้งานเช่นเดียวกันจนเมื่อมาถึงชั้นล่างสุดเรเน่ก็ได้พบกับห้องวิจัยลับที่มี DNA ของสิ่งมีชีวิตโบราณถูกเก็บอยู่มันแยกออกมาเป็นหลายประเภททั้งพลังจิตการแปลงกายหรือควบคุมสภาพอากาศซึ่งในช่องสุดท้ายที่ว่างอยู่ก็มีชื่อของเรเน่ติดเอาไว้จากนั้นคุณหมอแลกเลนและชายหัวล้านก็เดินเข้ามาข้างในห้องเรเน่เลยรีบหนีออกไปจากทางห้องใต้ดินทว่าชายหัวล้านก็เหมือนว่าเขาจะรับรู้ได้เขาเลยป้อนคำสั่งให้ประตูกระจกปิดลงมาขังเธอเอาไว้พร้อมกับพ่นยาสลบออกมาจากท่อจนเรเน่หมดสติไปหลายชั่วโมงต่อมาเธอฟื้นขึ้นในห้องโดยที่มีพวกมันกำลังยืนล้อมเธออยู่คุณหมอนิวแมนจึงเริ่มการทดลองในขั้นต่อไปเธอหันหน้าไปอีกทางและพูดชุดตัวเลขออกมาเบาๆว่า 42 67 44 จากนั้นเธอก็ถามเรเน่ว่าคุณได้ยินอะไรไหมซึ่งเรเน่ก็สามารถบอกชุดตัวเลขได้ทั้งหมดโดยที่ไม่ผิดพลาดตามมาด้วยตัวหนังสือตัวเล็กๆบนหน้าจอ iPad ที่เรเน่สามารถมองเห็นมันได้อย่างชัดเจนชายแก่เลยบอกว่าตอนนี้เธอกำลังจะเป็นเหมือนพวกเราความกลัวทุกอย่างจะหายไปจนหมดสิ้นจากนั้นชายแก่ก็ป้อนอาหารให้กับเธอเหมือนกับเป็นสัตว์เลี้ยง ตามมาด้วยชายหัวล้านที่บอกว่าพวกเราตั้งใจให้คุณหนีเพื่อให้คุณได้โชว์ไหวพริบและความสามารถต่างหากส่วนคุณหมอนิวแมนเธอก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้เรเน่ได้เห็นหน้าลูกชายพร้อมกับพูดว่าถ้าอยากจะกลับไปหาลูกไวๆก็ต้องให้ความร่วมมือกับเราเรเน่จึงต้องจำใจในการเข้าร่วมการทดลองพวกมันจับเธอไปนั่งบนเก้าอี้เหล็กและล็อกทุกส่วนในร่างกายเอาไว้อย่างแน่นหนาจากนั้นฝูงแมงมุมก็ถูกปล่อยลงมาใส่หน้าของเธอโดยที่มีกระจกครอบเอาไว้และเมื่อพวกมันเดินออกไปจากห้องเรเน่ก็ถูกปล่อยให้เป็นอิสระเธอเริ่มกรีดร้องและดิ้นพล่านไปจนทั่วเพราะความกลัวจนควบคุมสติไม่อยู่ซึ่งพวกมันก็ยืนดูอย่างนิ่งเฉยเหมือนกับไร้ความรู้สึกเรเน่พยายามจะใช้หัวของเธอชนกระจกให้แตกแต่มันก็ไม่เป็นผลและเธอก็ทำมันอยู่แบบนั้นไม่ยอมหยุดจนในที่สุดเรเน่ก็หยุดนิ่งพร้อมกับใบหน้าที่เริ่มผิดรูปมันได้ขยายใหญ่ขึ้นจนดันกระจกที่ครอบหัวจนแตกจึงนั้นใบหน้าของเธอก็กลับมาเป็นปกติและฉากก็ตัดมาที่บ้านของเรเน่ตอนนี้เธอได้กลับมาอยู่กับอีวานลูกชายสุดที่รักทั้งท่าทางและน้ำเสียงของเธอได้ดูเปลี่ยนไปเหมือนกับเป็นคนละคนโดยสิ้นเชิงที่ปลายสายโทรศัพท์เธอกำลังคุยกับชายแก่ที่ย้ำว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดและในตอนนี้ถึงแม้จะมีแมงมุมมาอยู่ในห้องน้ำของเธอแต่เรเน่ก็ไม่กลัวมันอีกต่อไปอีวานทักแม่ของเขาว่าเดี๋ยวนี้แม่ใส่คอนแทคเลนส์ด้วยหรอเรเน่ตอบด้วยท่าทีที่นิ่งเฉยว่าใช่แล้วลูกจากนั้นเธอก็ชักชวนให้อีวานไปเข้าคอร์สเรียนพิเศษซึ่งมันก็คือโรงพยาบาลของคุณหมอนิวแมนนั่นเองแต่อีวานก็ปฏิเสธด้วยท่าทีที่ก้าวร้าวเหมือนกับพ่อของเขาไม่มีผิดและเดินหนีขึ้นไปบนห้องนอนเมื่อการเจรจาดีๆไม่ได้ผลพวกของชายหัวล้านจึงต้องเป็นฝ่ายลงมือเองพวกเขาพากันเดินขึ้นไปข้างบนเพื่อจะจับตัวอีวานในตอนนั้นเองจิตใต้สำนึกของแม่ก็ทำงานเธอรีบส่งข้อความไปบอกให้อีวานรีบหนีไปทำให้เขารอดจากเหตุการณ์นั้นมาได้และที่พวกมันต้องการตัวของอีวานก็เพราะว่า DNA ของเรเน่อยู่ในยีนของลูกชายนั่นเองและถ้ามันสามารถสร้างปีศาจเพศชายได้สำเร็จและเอามาผสมพันธุ์จะทำให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยมีมาก่อนนั่นเองแต่ชายแก่ก็ใจเย็นมากพอเขาบอกกับเรเน่ว่ายังไงพวกเราก็ต้องหาอีวานจนเจออยู่แล้วและเธอก็จะเป็นแม่พันธุ์ให้กับรุ่นลูกของพวกเราและหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือพวกของชายแก่ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอนางพยาบาลหรือใครก็ตามพวกมันคือสิ่งมีชีวิตโบราณที่บางคนก็บอกว่ามันคือเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนหรือไม่ก็เป็นปีศาจพวกมันยอมทำทุกทางเพื่อหาคนที่มียีนเข้ากันได้กับ DNA ของบรรพบุรุษพวกมันเพื่อสืบทอดเผ่าพันธุ์ให้คงอยู่ต่อไปบนโลกใบนี้และเลเน่กับอีวานก็บังเอิญเป็นผู้โชคดีคนนั้นชีวิตของเธอและลูกจึงต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 4.8 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 18% ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ